ห่วย แม่นไปอีหยังมาส่งฟ้าวส่งฟังแต่ฮะนี่
โอ้ย ข้อยก็มาหาเจ้านี่ละ ข้อยแฮ่งย้านบ่พ้อเจ้าอยู่
เอา แม่นมีเรื่องอีหยังคือส่งฮ้อนส่งฮ้นแท้
ก็บ่มีเรื่องหยังดอก ก็เรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะ เงินข้อยซอตได้เดี๋ยวนี้หั่น
ห่วย ซอตจังได๋ บ่แม่นไฟฟ้า
เอ้า ก็เงินขาดมือหั่นแหม
<laughs> ก็ว่าจังซั่นแหน่
<laughs> อันข้อยไปเบิ่งดวงมา
ไปเบิ่งไสล่ะ
ไปเบิ่งหม่องเจ้าพาไปนั่นละ
เอ้า เป็นหยังคือสิได้ไปดูดวง
อุ้ย ข้อยก็เดือดร้อนเนาะ ข้อยก็อยากฮู้ว่าผู้ใดสิซอยข้อยได้ บาดนี้หั่น หมอดูเพิ่นละว่าจังซี้ มีเจ้าผู้เดียวนี่แหละ ที่สิซอยข้อยได้หั่น
ว่า คือสิว่าจังซั่นเนาะบาดนี้ สิให้ซอยแนวใดล่ะบาดนี้
หมอดูว่าหั่น เจ้าไปขายที่ได้ 2-3 แสนพุ้น
ห่วย ฮู้ฮอดว่าข้อยขายที่ได้พุ้นน่ะ
จ้า มีเจ้าผู้เดียวนี่แหละที่จะซอยได้หั่น ข้อยก็เลยมาหาเจ้านี่แหละ
ว้าย เว้าอยู่เดี๋ยวนี้สิมายืมเงินว่าซั่นเถาะ
จ้า
โอ้ย เว้าพื้นเงินนั่นก็มีอีหลีหั่นละ
จ้า
ก็อยากให้ยืมอยู่ดอก แต่ว่ามันเป็นจังซี่เด้อบาดนี้
จ้า
ข้อยไปดูหมอผู้เดียวกันนั่นล่ะกับเจ้าหั่น
เอ้า เจ้าไปตอนใด ข้อยก็บ่เห็นเจ้า
โอ้ย ข้อยไปมื้อวานตอนบ่ายๆ หั่น หมอดูเพิ่นว่าหั่น ช่วงนี้หั่น บ่ให้ผู้ใดยืมเงินเด็ดขาด
บ่ให้ไผยืม
เออ
คือว่าจังซั่นน้ออีเนี่ย หมอดูเพิ่นเว้าหั่น มีแต่เจ้านี่แหละที่จะซอยได้หั่น บ่เชื่อเจ้าไปถามลาวโลดเด้อ
โอ้ย ก็ยังว่าหมอเพิ่นว่าบ่ให้คนยืมเนาะ โดยเฉพาะคนรูปร่างอ้วนๆ เตี้ยๆ นี่ อย่ายืมเป็นเด็ดขาด
เว้ย
คันบ่เชื่อไปถามลาวเบิ่งติล่ะ ลาวว่าจังซี่เนาะ เพิ่นละทายแม่นแท้ ข้อยก็เชื่อคือเจ้าเชื่อนั่นล่ะ
โอ้ยน่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้